จะ
อะไรเนี่ย
เจอจะจะเจอจะจะเจอจังจัง
เฮ้ย มาอะไร
เอ๊ะ
หล่อด้วยแถมยังทำไมถึงหล่อขนาดนี้
เฮ้ย อย่ายอมอย่ายอม
ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
หล่อไม่ธรรมดา
จะไปเอาเลยเอาเลย
กลับไป
น่าสนสแลสิ
อย่ายอมนะ
หลอกเขาเซ็กซี่ก็คงไม่เสียทีจ้า
มาอะไร
เฮ้ย
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นอย่าบุ่มบาม
ออกไป ดู
ทำบุ่มบามทำบุ่มบามเดี๋ยวเขาผลักกลับมาเลยนะขอให้เป็นโสดที่เธอหล่อเท่ขนาดนี้
ไม่ชอบไง ออกไป ก็ไม่ชอบไง
พาน้องกลับไปนี่เดี๋ยวแม่
น่ากลัวจะมีแฟน
เดี๋ยวก็ไม่
มาเห็น
เยอะ
ชอบ
เป็นโสด
ไป
โถ่
ที่เธอเอาละวะเอาละ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
วะ
ฮะฮะ
เจอเจอ
เฮ้ย
ฮะ
แม่แม่
ไอ้สิงห์ไพร
เดี๋ยวนะ
ไอ้สิงห์ไพร
เอ้า
แล้วถามว่าแม่ฉันไปกับตา
มึงไม่ชอบเขา
เคลิ้มเลยเคลิ้ม
เสียดายใจโหเสียดายความหล่อไม่ธรรมดาอยาก
ได้ชอบอะไรกันเหรอ
ออกจากความผิดไป
สบ ซ้ายขวาก็กลัวแต่ของเธอมี
ออกไป
เจอจังจังเจอจังจังเจอจะ
เดี๋ยว
ไม่ชอบอะไรเขาไป
จัง เจอจะจะเจอจะจะเจอจังจังเจอความผิดหวังหรือคนรูปหล่อคนนี้คงมีแฟนแล้วนึกแล้ว
ปล่อย
เขาไม่ชอบ
ว่าต้องมีก็หล่อเท่ขนาดนี้
จะไปหรือไม่ไป
ไม่รอตากำ
ไม่ไปใช่ไหม
โอ้
ของหน้ากู
พี่สิงห์ไพร ตบฉันทำไมฮะ
เฮ้ยพาน้องกลับไปดิเดี๋ยวแม่มาเจอว่า
ก็เพิ่งมาสติยังไงล่ะ
โอ้
ไป
เจ็บมาก
โอ้โหเป็นรอยมือเลยอ่ะ
จงหยุดเดี๋ยวนี้มาลัย เอ็งคิดยังไง กับพี่
ทำถึงขนาดนี้ยังกล้าถามว่าคิดยังไง
แหม
มาพูดจา พาที
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ตัวเองก็ยิ้มอ่ะแหม
นี่
แหม
อะไรเหรอ
จะบอกเอาไว้ให้นะ
คนเรื่องมันรักใช่ไหม
ในเรื่องอะไม่รักแต่นอกเรื่องอะไม่แน่
อืม
Birthday birthday
ฮะ
birthday ปากดีนะทำไม
ทำไม
เดี๋ยวก่อน
ทำไมครับ
เดี๋ยวคืนเนี้ยเดี๋ยวมึง เดี๋ยวมึงเจอออกออก
อะไร
อะไรอะไรอะไร
นี่เดี๋ยวก่อนบอกก่อนนะ
อย่างนี้ ครับ
เจอแดดแล้วทำให้หน้าพังแต่เธอน่ารักจังก็ทำให้หน้าแดง
อ่า
ตายตาย
ตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวสอนรามอยู่ตรงนู้น
โอ้ยยืนหน้ามุ้ยอยู่เลยไม่รู้เป็นไร
โอ้ ถ้าอย่างนั้น น้าสอนรามครับฝากเป็นหลานเขยสักคนนะครับน้า
อยู่เป็น
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเชิญมาแค่วันเดียวมึงจะประจำเลยเหรอ ไม่ได้
แผนสูงอะแผนสูง
ไม่ได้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 
เขาหวง
ทำไมอ่ะ
จงหยุดเดี๋ยวนี้มาลัย
กูไม่ได้
ทำไม
เอ็งคิดยังไง กับพี่
พี่ไม่รู้อีกเหรอ
มาพูดจา พาที เป็นสิ่งไม่ดี สักสิ่ง
ทำไมฮะ
จะเอาพี่ไป เป็นผัว
ชอบมีหนวดไหมเหรอ
มาลัย เอ็งชั่ว จริงๆ
แหม
ใจอ่อนแล้วใจอ่อนแล้วเขายิ้มแล้วเขายิ้มแล้ว
กว่า กว่าจะผลักได้ขยับขย่อนซะด้วยนะ
ใจอยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยเล่นตามเรื่องเฮ้ย
จุดเดี๋ยวนี้นะ
ยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
พี่ นี้ เป็นพี่ คนโต
ก็ใช่นะสิพี่คนโต
ทำไม ทั้งงอ ทั้งเง่า
มาเลย
ไม่เคยมอง น้องสาวที่กำลังพราว กำลังพิง นี่จงกอดน้อง
ยังไง
ไว้ไกลๆ
โอ๊ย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 กอดมั่ง
อ๋ออ๋อ
กอดมั่ง
อ่าอ่าอ่าลองลอง
แล้วมันก็มันกอด
ลองดูซิลองดู
เออ
ลองดูซิ
สสขอขอถามนิดไม่โกรธกันนะถามนิดนะ
ลองดูลองดูเชื่อเถอะเชื่อหนูเถอะ
ได้เลยครับ
ถ้าสมมติว่ากูเป็นมาลัยเนี่ยมึงไล่ตีเลยไหม
ไม่น่าถาม เอ่ยคำแรกฉันตบหัวคว่ำเลย
เขาไม่กล้ากอดมึงหรอก
จะบอกสดใส
ทำไม กลัวยางติด
สิ่งสิ่ง
ไล่ไปเลยไล่ตีไปเลย
สดใสสิงสิงเหรอ
ใช่ทำไม
พูดไม่รู้เรื่องวันนี้พี่จะตีเอง
ใช่ได้
หนีเมียเหรอ อย่าหนีนะอย่าหนี อย่าหนีนะมาเลย
ไล่ไปเลยเดี๋ยวแม่